ยังมีอยู่เอามาดูที่สไลด์ของครูวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรคะ อาหารที่ ไม่มีประโยชน์เอาเขียนลงไปก่อนค่ะเขียนวันที่ แล้วก็เขียนหัวข้อนี้ลงไปอาหารที่ไม่มีประโยชน์ เอาให้เวลาเขียนก่อน อ่าค่อยๆเขียนไปก่อนนะคะ
ห้า ธันวา วันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา องค์ราชัน ขอพระองค์เจริญพระชนยืนนานเป็นมิ่งขวัญปวงข้า ประชา ชาวไทย ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ขอ พระองค์เจริญพระชนยืนนาน ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรง
อ้าวเขียนเสร็จแล้วนะคะอ่าถ้าไม่ทันดูบนที่กระดานได้ อาหารที่ไม่มีประโยชน์หลายๆคนก็คงจะกินอาหารแล้วก็จะรู้ว่าอาหารที่กินนั้นเนี่ยบางทีก็เป็นอาหารที่มีประโยชน์แล้วรู้ไหมคะว่าสิ่งที่เราทานไปเนี่ยไม่มีประโยชน์เคยทานเคยทานเข้าไปไหมคะ หรือว่าไปเลือกทานอะไรแล้วก็ไม่รู้เลยว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์มีใครเป็นแบบนี้บ้าง คือผมก็ทานทานปกติแต่ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามีประโยชน์หรือว่าไม่มีประโยชน์ อ้าวมือลงทีนี้มาดูอาหารเหล่านี้กันว่านักเรียนเคยทานกันหรือเปล่า อ่านักเรียนเคยทานอาหารเหล่านี้หรือเปล่า อันนี้อะไรเอ่ย พวกมะม่วงดองผลไม้ดองใครเคยทานบ้างยกมือค่ะ โอ้โห หมดห้องเลยอ้าวมือลงมาดูภาพต่อมา อันนี้เคยทานนะคะเดี๋ยวคุณครูจะดูซิว่ามีอันไหนไม่เคยทานบ้าง อ่าอย่างแรกคือพวกผลไม้ดองแล้วภาพนี้ภาพอะไรเอ่ย เอ๊ะ มันเป็น เออเขาเรียกว่าลูกชุบมีสีสันสวยงามอันนี้อะไรคะ ลูกอมลูกกวาดไหน นักเรียนคนไหนเคยทานบ้างยกมือ โอ้ยส่วนใหญ่จะเคยทานมาแล้วเอามือลงเอามาดูอาหารต่อมา อะไรเอ่ย เขาเรียกว่าอะไรคะ เครื่องดื่ม น้ำอัดลม อาถาม ใครเคยทานน้ำอัดลมบ้าง โอ้ยเหมือนทานกันทุกคนเลย อ้ามือลงเอา มาแล้วสามภาพเคยทานหมดเลยเอามาดูภาพต่อมา อะไรเอ่ย ช็อกโกแลตเอ้าใครเคยทานช็อกโกแลตบ้าง <laughs> เคยทานอีกแล้วเอามือลง อ่ะอันนี้อะไรเอ่ย ใครเคยทานขนมเค้กโอ้ เคยทานหมดเลยเอามือลง อ้าวนี่คืออะไร ช็อกโกแลตเหมือนกันช็อกบอลเคยทานไหมคะ เคยโอ้โห มีบางคนยกค้างไว้เลยผมเคยกินมาหมดแล้วหนูเคยกินมาหมดแล้วค่ะ แล้วนี่อะไรคะเค้กเหมือนกัน เคยทาน <laughs> มีคนเคยทานหมดเลยอ้าวมาดูภาพสไลด์ต่อมา อะไรเอ่ย โอ้ เคยทานไหมยกมือ เคยอ้าวมือลง แล้วรู้หรือเปล่าภาพที่เราดูมาเนี่ยเป็นอาหารที่มีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ ใครคิดว่าอาหารที่คุณครูให้ดูเมื่อกี้มีประโยชน์ แล้วใครคิดว่าไม่มีประโยชน์ แล้วใครดูอาหารมาสี่สไลด์เนี่ยยกมือตลอดสี่สไลด์เลยมีใครไหมคะ <laughs> สามสไลด์ก็แสดงว่าเคยกินใช่ไหมคะเอามือลง นักเรียนก็รู้ว่าไม่มีประโยชน์แต่เราก็ยัง กินทำไมถึงกินหรือว่าทานนะคะ มันอร่อยเอายังไงอีก อร่อยมีของแถม อย่างพวกน้ำอัดลมเนี่ยทานแล้วรู้สึกยังไง แซ่บ แซ่บนี่ซ่าเขาเรียกซ่า ปวดท้องโอ้โหไม่มีประโยชน์แต่ทานเพราะปวดท้อง อ่าอาหารเหล่านี้ฟังนะคะ จัดว่าเป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์ต่อร่างกายไม่มีประโยชน์ยังไงมาดูความหมายกัน อ่าเด็กๆช่วยคุณครูอ่านหน่อยค่ะ เอาหมายถึงอะไรเอ่ย โอ้วันนี้ห้องสองทับสามน่ารักมาก บันทึกลงไปหน่อยค่ะความหมาย อาหารที่ไม่มีประโยชน์ก็หมายถึงอาหารที่ไม่มีสารอาหารที่มีความจำเป็นในการเจริญเติบโตของร่างกาย ถ้ายิ่งกินเยอะๆ กินบ่อยๆ ก็อาจจะไปสะสมแล้วทำให้เกิดโทษหรือว่าเกิด การสะสมโรคทำให้เด็กๆเป็นโรคต่างๆได้ นะคะอ้าวบันทึกไปก่อน
ห้า ธันวา วันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา องค์ราชัน ขอพระองค์เจริญพระชนยืนนานเป็นมิ่งขวัญปวงข้า ประชาชาวไทย ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ขอ พระองค์เจริญพระชนยืนนาน ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ชัยโย ห้า ธันวา วันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา องค์ราชัน ขอพระองค์เจริญพระชนยืนนานเป็นมิ่งขวัญปวงข้า ประชาชาวไทย ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ขอ พระองค์เจริญพระชนยืนนาน ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ห้าธันวา วันมหามงคลเฉลิมพระช นพรรษา องค์ราชัน ขอพระองค์เจริญพระชนยืนนานเป็นมิ่งขวัญปวงข้า ประชาชาวไทย ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ขอ พระองค์เจริญพระชนยืนนาน ทรงพระเจริญทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
อ้าวบันทึกเสร็จหรือยังคะ เสร็จแล้วเก่งมาก อาหารที่ไม่มีประโยชน์มาดูจำพวกแรกกัน นะคะ